จังหวัดหนองคายเกิดปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีสวยงาม จังหวัดหนองคายท้องฟ้าปลอดโปร่ง น้ำโขงเริ่มใสและมีระดับต่ำ ประกอบกับไม่มีคลื่นลม อากาศเย็นสบาย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส น้ำโขงสะท้อนกับท้องฟ้าทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีเป็นสีครามสวยงามกลับมาอีกครั้ง นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เดินทางกลับหลายคนโชคดี ได้ชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามของแม่น้ำโขง สภาพอากาศในจังหวัดหนองคายวันนี้ 8 พฤศจิกายน 2563 ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่มีหมอก มีเพียงเมฆบางๆที่เส้นขอบฟ้า ประกอบกับน้ำโขงเริ่มใสและมีระดับต่ำ ล่าสุดวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคาย กรมทรัพยากรน้ำ มีระดับเพียง 2.43 เมตร เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อวานนี้ เพียง 3 เซนติเมตร หลังจากที่ลดต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายวัน ต่ำกว่าตลิ่งถึง 9.77 เมตร ประกอบกับวันนี้ยังไม่มีคลื่นลมแรง มีเพียงลมพัดเบาๆ อากาศเย็นสบาย อุณหภูมิริมฝั่งโขงต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส ที่น้ำโขงมีสีใสเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกับท้องฟ้า ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสี เป็นสีฟ้าครามสวยงามกลับมาอีกครั้ง รวมทั้งสะท้อนเงาของโป๊ะแพเรือ รวมไปถึงบ้านเรือนและวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปป.ลาว นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เดินทางกลับหลายคนโชคดี ได้ชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามของแม่น้ำโขง ต่างพากันถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีนี้ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเช้า ซึ่งเป็นช่วงที่แสงแดดอ่อนๆ และจุดที่ชมจะต้องมองไม่ย้อนแสงคือ ต้องหันหลังให้กับดวงอาทิตย์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัม